ไปภารกิจหลักกันเลยไม่น่าเข้ามาเล่นเลยตรงนี้แล้ก็ยังดีนะครับยังไงยังไงผมก็ต้องเล่นอยู่ดีแต่ถ้าแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะสปีดรันอะไรเงี้ยนะครับก็ไม่สมควรที่จะต้องเล่นก็ได้นะไปหาทําอย่างอื่นที่มันได้เงินที่มันเป็นทางลัดไม่จำไม่ต้องใช้เวลาเยอะอะไรขนาดนี้อันนี้ก็คือเงินสะสมที่เราจะได้เป็นธุรกิจนั่นเองนะครับ เสียวเวลากับตอนขับพอ,อนั่นแหละพอ,อบังคับอ่ะเทียโคตรกินเวลาต้องสะบัดคำหยาบเลย Stupid ass motherfucker. Stupid. Come on, come on, Come on, go, go, go. Come on, you can do it. I'm Johnson. I'm here to see Woozy. I'm Johnson, eh? Yes, right. I'm from Woozy. I like the boss's curse. Curse? Nah. No. He's blind. Blind? But we was just racing cars last week. Yes, I know. Vocês on paths, turned t t n h i i เป็นคนจีนะครับไอไ e e ิดที่น yeah> anyway ั่นม o ดหน้าตาเหมือนมันยังไม่ตื่นยังไงไม่รู้อะวู o ี่วูซี่ t ดลเ e ท l ิกของหน้าทำไมน้องอยากโดนเสียตัวแล้ว

It is my responsibility to see that disputes are settled. Damaging important business. Where I come in at? We shall see. I'm about to drop in on a local triad that failed to show face at the last Tong meeting. Come with me. And you'll see how we triad settle things without recourse to unnecessary violence. Alright, I'll ride with you. อ right. ๋อ่ะไนี่จีเราไปด้วยกันครับลูกน้องมึงก็มีตั้งเยอะแยะทำไมให้กูมาขับให้วะเราอาจจะคุ้มกันได้ดีวางใจเราอะไรเงี้ยนะครับไม่เนิ้นเชื่อใจเฮ้ยคุณตำรวจอยู่เร็วๆหน่อยสิครับมาไล,ล,ล,ลก่กูนี่เร็วลือเกินติดแก๊งแก๊งใหญ่ซะด้วยตรงนี้ This is a place. Come on, it's this way. Stick hold we'll see. Where's that loose cop? What the hell are you doing? Just checking the. You know, shut up, Carl. This way. I think my tongue might am going to these people. Where are they going? Something isn't right here. We should be careful. going to follow me. Okay. โอ้ยตรงนี้มีผับด้วยไม่น่าเชื่อมันจะมีผับแถวๆนี้เฮ้ย what What's wrong lost you เป็นไรเนี่ย <c oughs> ไม่ใช่แฮร์รี่พอตเตอร์นะเว้ย <c oughs> มึงไม่สามารถที่จะทะลุกำแพงได้มันไม่มีรั้วบนมันกิวนี้ <c oughs> ไอวี <c oughs> ดูหนังเยอะ <c oughs> นะมึง Strange. This is usually gate locked. มันตาบอดครับผมผมก็ลืมไปอ้เวนโอ้โหดูดีต e ยทุกคนล่ะนก l ลือดถูกขจ e ดอ i กไปหมดผมก็เลยว่ามึงใส่เว่นเท่ๆเองเกิดอะไรขึ้นที่นี่ทำไมเลือดสาดกันเยอะเต็มไปหมดเลย มาแล้วมาละแก๊งกันตะพัน army ม,ม,มันชื่อแก๊งว่าอะไรนะผมจำไม่ได้ว่ะเฮ้ยต้องมีปืนต้องวะไอ้มาย,ยิงหัวยิงหัวไม่ได้วะไม่โดนป้าวป้า,ปาเออจาะหัวเลยทีนี้มากูต้องได้ปืนก่อน yes มันมาอีกแล้วมาอีกอะ เชียเอายืนให้ยิงเฉยเลยเฮ้ยชอบอย่างนี้มักหลมักหลแอเคสวยเป็นไงวูมึงไม่ช่วยกูเลยเวียนเราก็ต้องไปเก็บเฮ้ยเชีย่ยผมใจมึงเลยกำลังจะงงว่าทำไมมึงไม่พกปืนอา่าเป็นไง ครับโอ้มันเยอะมันเยอะข้างบนข้างบนข้างบนยิงไม่โดนแรงไกลเกินมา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 โอ้ติดแฮนด์มไไอไซส์เฮ้ยโอ้ยนี่นี่นี่ กูไม่ช่วยกูเลยสไนเปอร์นะมึงเฮ้ยมีคนอยู่ข้างหลังปาบยินด้วยกันอย่ายิงล้อก้ล้อรถเรานีชิบหายลยนะ เลี้ยวซ้ายทำไมดักฆ่าแม่งมตกละล้อสะบัด่อนจัดก,การมันครับไม่ฆ่าไม่ดีขึ้นไม่หือไม่ตีไม่หือไม่อือไม่ดีขึ้นเลยเหรอฮะเรียบร้อย เฮ้เป็นจะไหนล่ะไอ้หำเรียบร้อยครับ back to my place โอ้สมัดสมัดโอ้ฝนตกถนนลื่นจริงจังเกมมิ่งลื่นก็ลื่นเก้อในเวน ใช้หน้าเทาเนะี่ยพวกลุ่มคนจีนจะมีเยอะมากๆตัวนักษรยังเป็นสีคนจีนเลยทำ <c oughs> ภารกิจของมันต่อแหละลันฟารี่ <c oughs> แกละหน้าตาเหมือนคนบางคนเลยวะหน้าตาเหมือนผู้ช่วยนายกรัฐมนตรีถ้าใส่นาฬิกาเยอะๆนี่ใช่เลยแดดจะส่องเขาล่ะไม่งั้นนี่เอานาฬิกามาบังใช่เลย The s h i f u would like a package retrieved. A courier has left it in a drop at the airport. It is most important to the matter at hand. Oh, I can do that. He m h is Triad. เดี๋ยว,วผ,มผมจัดการให้มีอะไรก็ใช้ผมได้ทุกสิ่งทุกอย่างผมทำได้หมดถ้าไม่ใช่การขับเครื่องคอปเตอร์ไอ้เล็กๆนั่นนะไอเวนโอเค Thanks support. for your อืมเขายังซัพพอร์ตเราหรือเปล่าติดบัคอีกแล้วงั้นยืมรถก่อนก็แล้วกันพวกเตมทริกติดบัคโอเคพวกเอเจนต์สมิธ มันมาบุกโลก GTA งแต่เมื่อไหร่ไหมเอาละแล้วเราก็มาถึงสนามบินแล้วเรียบร้อยนะครับผมแอร์พอร์ตของเมืองขึ้นไปตรงนี้ดิแวกเข้าไปไม่ได้นล้วมันประตูเลื่อนถ้าประตูบานาพับนี่โอเคอยู่ัวจะชนดังปั้งอ่ะดีเมื่อกี้แข็งไงนี่ต้องเข้าไปทางนี้นะครับ p a r กิ้ง จอดรถเช็คไว้เอ็อินตากาโอทางมันเป็นแบบนี้เลยเหรอนอ้ยนี่จอดรถมันทำโคตรเกลือนเลยตรงนี้เสาหลักนี่อาจจะเป็นน,นี่ก็ได้นะจีคำทางปนิกเขาทำมาแบบนี้ทำให้มันแข็งแรงจริงๆตันนี้ไม่จำเป็นต้องทำลานจอดรถก็ได้ก็น่าจะทำอย่างอื่นได้พวกห้างสรรพสินค้าอะไรเงี้ย ดีไซน์ห้างสรรพสินค้าน่าจะอยู่ขางบนี่จอรดรถยู่ข้างล่างถูกนะใ่บางที่เขาก็ทําแปลก,ปลกห้างสรรพสินค้าแวงล่างกำลจอรลดรถแวงบนนะครับอเอ๊เปเลยมันเหมือนจะมีคนมาวิ่งไล่เราตลอดนี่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  มันมนอยู่กลางถนนเลยเวนเข้ามาดิครับฮะคิดว่าไม่กล้าชนหรือไงผมว่าคนจริงนะครับผม CJ นะครับผมชื่อครอครวเซเวียเฮ้ยไม่ใช่แล้วตลกแล้วเวนมันเอ็กเมนฮ้ยหลอนแล้วกูเล่นอยู่คนเดียว ยังไงยังไ,ไแงแท็กซี่ยาจะ่เพิ่งเลี้ยวกดนตีนกดนตีนให้ย่อยให้ย่อยหลังมีอยู่สองคนตำรวจไม่ช่วยผมเลยเหรอคุณตำรวจคุณยิงผมนะนี่ไงนี่ไงัไปเห็นไหม พอเรายิงปุ๊บตำรวจแม่งไล่ปั๊บเลยอะไรกันครับเนี่ยตำรวจไม่ช่วยผมเลยมีแต่ช่วยโจรไม่เป็นไรเราเก่งไปที่ร้านพิซซ่านามดมาแล้วมาจ้าไม่โดนไม่โดนไอ้ล้วนอูจะไม่ผ่านกับตำรวจแน้นแหละ เข้ากุเปียกขโมงแม่เรียบร้อยหกพันจ้ารถก็เข้าไปในกุมเรียบร้อยเคเราจะเข้าไปกินพิซ hmm. ซ่าก <whole> ันก oh, ่อนนะครับผมก็ไม่ได้กินอะไรมานานนะเนาะขอแดกพิซซ่าสักสองถาดนะขอถาดใหญ่เลยเลยครับมีอะไรบ้างครับพิซซ่าครับ ถาดใหญ่เลยนะครับผมชุดใหญ่เลยสลัดเมิลคินสลัดแล้วก็พิซซ่าเรียบร้อยครับอืมอร่อยจังเลยเห้ยเห็นแล้วหิวชอปปี้เฮ้ยใครชอปปี้วะมีชอปปี้แล้วเหรอสมัยก่อน อขอยืมก่อนแล้วกันนะครับซัดไปหนึ่งีไม่ตายก็บุญแล้วพ่อใหญ่เขาไปสักโนหนึ่งใส่ไม่ยังจะตัดไปเลยแล้วกัน As soon as we leave, they will attempt an assassination. Hey, what's the big deal? Won't you cruise on out of here, lead them to a place quiet and cap they flat asses? No offense. None taken. <laughs> we find you funny. Tch, look, long as they think Mr. Farley here is in the back, they'll follow me wherever. After a while, you can come out safely. Simple. <laughs> Amazing. your success will be rewarded Mr Johnson get into the Dehoy car ไปโอ้ยาวเหมือนกันเลยเนี่ยยาวมากวะยาวอยู่ไปบ้าน โอ้ไปเมืองน,นอกเลยไม่ใช่เมืองน,นอกดิเอาไป,ไปน,อนอกเมืองอ่าพูดอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับผมผมจะตัดไปเลย,เลยครับโอเคแล้วเราก็มาถึงย่านบ้านนอกของเรานะครับผมนี่เราเคยมาอยู่แ,แถวๆนี้แหละฮันเจนอรพินเฮ้ยเจอแล้ว โล่เช็คไพ่ตายย่เฮ้ยเฮ้ยชิลเลียวชิเลียอยาอย่าพังมเถอะนะมีโดนยิงไม่เป็นไรหรอกพังนะมีปืนอยู่มีปืนอยู่ เก่นใช่ไหมฮะเก่งนะใช่ไหมกังวันทำเป็นเก่งนะข้ามสะพานเอสมีรถใครจอดอยู่ตรงนี้ด้วย,ยเฮ้ยเขี้ยเกือบเกือบแล้วเกือบแล้วข้างหลังมีตามมาไม่มีไว้ตกแด่งแถวบ้ โอ้ oh, ปลาเย่ <c oughs> แถวนี้ไม่เคยมาเลยจัก,กรยานใครก็ไม่รู้น่าจะหาเห็ดครับน่าจะเคยมาหรือเปล่าจำไม่ได้วะทันี้มันห่างไกลผู้คนมากๆาหือเคยมาแข,แข่งรถแถวนี้ ทีงใครตามมาไว้นั่นไงพอพูดปุ๊บก็มาปั๊บเลยเวนไปทางนี้หนึ่งมอเตอร์ไซค์สามมอเตอร์ไซค์ที่แต่มอเตอร์ไซค์ไว้ไม่เป็นไรยิงง่ายถนนเก่งนี่ยิงยากเลยไปทางนี้ใช่ไหมหรือไปทางข้างล่างที่ทางนี้ก็น่าจะได้เหมือนกัน ตามไม่ทันหรอกเพราะสก,กิลการขับเรานี่แบบโคตรเทพอบบบอกเลยเอา้าอะไรของมันอยู่ดีๆมันก็นมาตัดหน้าอะไรวะคิดว่าเก่งแล้วเท่เหรอแถวนี้ยากเก่งกับพี่เก่งกับพี่มันไม่ได้เท่เลยแถวแถนี้อะอรอพี่คุมอะไรจะขนาดนั้น อันี <te ้รอบนอกเมืองนะครับมาดูปฏิกิริยารถคันนี้นึกว่าจะกวนตีนเฮ้ยมือลอยได้ไงทำไรอ่ะวงมาลัยหาย ตุมพัอะไรม็กแป๊บๆนี่คอยแบกไปายน้าทาวนี่เราต้องกลับชาชน่าทาวน์แล้วครับนี่ยไกลอยู่นะนี่ร้านอะไรวะเตลโอ้เจ <tem> ๊อะไรเด็ก สวัสดีครับของซื้อบอกว่าวซื้อไม่ได้ก็จะให้เข้ามาทำใหม่น่าจะเป็นกิจการของอีกคนนั้นอะมะั้งูซี่หรือมั้งโอเคดูแผนที่แล้วก็กลับไปที่เมืองเดิมชีย่ยคดไก่ ี่ไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ตักเลย